ให้มาเป็นแฟนสักคน
มันหลอกใช้กูนี่หว่าเพราะขัดใจเข้าหน่อยจะทวงวงคืน
โอ้ย จะให้กลับมารับงานคืนหนึ่งไม่เกินสามงาน อย่างนี้เงินที่จะเข้ากระเป๋าพี่อะ หายไปเป็นล้านเลยนะ
เออสิวะ
อย่างนี้มันยกวงให้พี่ไปจริงนี่ ผมว่าไม่นานหรอกพอดอกรักอ่ะจะยึดอำนาจคืนจากพี่ แล้วพี่อ่ะก็จะกลับมาต้องต่อยเหมือนเดิม
พี่เฮ้ย กูจะไม่ยอมเป็นขี้ข้ามันอีกแล้วฮะ มึงเข้าใจไหม เข้าใจไหม ฮะ
เข้าใจครับพี่ แล้วพี่จะทำไง
ทีแรกกูจะเตือนมาเรื่องเสียอ่าง แต่กูเปลี่ยนใจแล้ว กูจะฉวยโอกาส ตอนไปทำสัญญาบ้านเสียอ่าง กูจะฆ่ามัน
แล้วพี่จะให้ใครทำ
และมึงจะรู้เอง
จ้า จ้า ทำไม โอ้ย
โอ้พี่พี่บินพี่บินพี่บินผมผมขอโทษว่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจนี่ทีหลังจะทำอย่างนี้นะพี่พอดีมันสัญชาตญาณอะโทษนะ
โอ้ยสัญชาตญาณจังไหนให้จังสิเฮาที่สิตายเอาแม่น้องโบนี่สมก็จะเป็นตำรวจอีหลีเลยเนี่ย
โอ้โอ้ อย่าไปพูดถึงเรื่องนั้นเลยพี่ผม ไม่ได้เป็นตำรวจมาสักพักแล้วแถมยังตกงานอีกต่างหาก
โอ้ยตกงานน่ะคันมาเรื่องงานกับบ่อดตายดอกสิบอกไว้ให้ เออน้องโบ เอาสิที่ตอนนี้อยู่อูอ้ายน่ะมีรถว่างอยู่น้องโบเราไปขับมึงดิล่ะรับรองพวกโจรที่มันมักจี้แท็กซี่มันได้ขึ้นรถน้องโบมันจะได้ช่วยไปเลยเห็นบ่แผนไอ้เด็ดบ่ขับรถมีระไดแถมในซอยซาทางอ้อมน้ำ
งั้นเหรอ
เออ ได้ซอยซาด
ผู้ชายคนนี้อยากเป็นคนดีของเธอบอกย้ำในใจเสมอจะดูแลเธอให้ดีที่สุดแต่เส้นทางฝันสองเรานั้นเหมือนทางชำรุดอาจมีบางครั้งสะดุดพี่อยากให้เธอเข้าใจด่านความยากไรบีบใจให้รอและทน
โซ่ มีอะไรเปล่าฮะ
ไม่มีอะไรนะคะ
ถ้ามีอะไรบอกผมมาได้ไหมเผื่อมีอะไรที่ผมช่วยได้ผมจะได้ช่วย
ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ทำไมทำหน้าตาแบบนี้อะฮะ
อาจ ทำไมอาจถึงพูดแบบนี้อะโซ่บอกอาจแล้วไงว่ามันไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันจะไม่มีอะไรได้ไงคุณคุณออกจากห้องอัดเมื่อวานหน้าตาคุณมันแบบนี้ผมชวนไปไหนคุณก็ไม่ไปคุณเป็นอะไรของคุณน่ะคุณบอกผมสิ
ก็โซ่บอกอาจไปแล้วว่าโซ่เหนื่อยเพลียอยากจะกลับบ้าน
ผมมาเข้าใจดีว่าคุณไปเจอไอ้โบ้ที่ห้องอัดไงก็เลยเพลียแบบนี้ใช่ผมคิดยังไงวะว่าคุณกับมันไม่เคยมีอะไรกันอ่ะ
อาจมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมต้องให้แปลไหมว่าความหมายของที่ผมมากเนี่ยมันคืออะไร ไก่แค่นายจ้างกับลูกจ้างเนี่ย มันต้องอะไรอาวรณ์กันขนาดนั้นเลยอะฮะ
พออะ
ทำไมจะไปไหนอะฮะจะรีบไปมีอะไรกับมันใช่ป่ะฮะ โซ่โซ่ โซ่จะไปไหนมาคุยให้รู้เรื่องนี้
นี่อาจ ไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้ว
ทำไมจะไม่มีผมมีเรื่องคุยตั้งเยอะตั้งแยะทำไมคันมากเลยรีบไปหามันใช่ป่ะ
อาจอาจไม่มีสิทธิ์มาพูดจาดูถูกโซ่อย่างนี้นะ
ไม่มีสิทธิ์เหรอผมกับแฟนคุณทำไมไม่มีสิทธิ์ฮะ
ถ้าเป็นแฟนแล้วพูดอย่างเงี้ยนะก็เลิกกันไปเลยแล้วกัน
จะเลิกเหรอ จะเลิกกับผมไปคบตำรวจนั่นใช่ป่ะชอบที่มันเถื่อนๆน่ะชอบใช่ไหม
นี่อาจปล่อยนะ
ไม่ปล่อยทำไม
เจ็บนะ
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่
ก็บอกให้ปล่อยไง
ไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โซ่ โซ่ โซ่โซ่ โซ่โซ่โซ่ โถ่เว้ย
ไม่มีใครก็ไม่เป็นไรหนอเรา อย่าไปคิดถึงเขา ให้เหงาทำไมเขาไม่กลับมา อย่าหลงจดจำกับคำสัญญิงสัญญา ที่เขาเฝ้าพรรณนา เมื่อคราข้างคืนเดือนงาย อยู่ลำพังก็นั่งรำพึงกับเงา อย่าไปเพ้อถึงเขา ให้ดาวและเดือนเป็นเพื่อนปลอบใจ
จอดทำไมอะคะ
ก็แค่หาที่ให้คนได้พักสงบสติอารมณ์เท่านั้นเอง
ในโบ้
คุณกับไอ้อาจมีปัญหากันนะ คุณก็น่าจะรู้นะว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่เวลาผมเห็นคุณเป็นแบบนี้ มันอดเป็นห่วงไม่ได้ ความรักมันก็เหมือนลิ้นกับฟัน มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
นี่นายไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันได้ไหม
ใจเย็นๆนะ แฟนคุณออกจนหล่อจะรวยขนาดนั้นนะ ไม่ได้หากันได้ง่ายๆ
ฉันจะคบใครอะนะ ฉันไม่ได้คบเขาที่ว่าเขาจะรวยหรือว่าจะจน ฉันขอให้คนที่เขารักฉันแล้วเข้าใจฉันก็พอ
แล้วถ้าอาจเป็นคนดี ทำไมก็ถึงทำกับคุณแบบนี้
นี่นายอย่ามาซ้ำเติมฉันได้ไหม ก็ฉันรู้แล้วฉันถึงกับเลิกกับเขามานี่ไง
คุณเลิกกับอาจแล้วเหรอ แต่ก็ยังว่านะความรัก อย่าไปดันทุรังมันเลย ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับความจริง อย่าไปยื้อมัน ยื้อมันไม่ได้หรอก อย่าไปยื้อ อย่าไปหวัง เพราะมันจะมีแต่เจ็บ แล้วก็เจ็บ จนเราเสียใจ
นายนี่มันยังไงนะ ทำไมชอบพูดจาซ้ำเติมถากถางคนอื่นนะ พูดอย่างเงี้ยนะไม่ต้องพูดดีกว่าเก็บปากของนายไว้
ผู้ชายคนนี้
โซ่เดี๋ยว
ยังเป็นคนดีของเธอถึงผิด
โซ่ นี่
ไปบ้างยามเพลอ
โซ่ โซ่
แต่ใจรักเธอนั้นยังคงที่ รักอาจมีมารแต่ไม่มีวันพรากใจดวงนี้ทุกอย่างต้องไปได้ดีขอเพียงแฟนพี่เข้าใจ
เฮ้ย มึงออกมากี้นี่เขามาไหว้แท้ แล้วจะไม่ขับรถถึงจักบาทเนี่ย
ได้พี่ ร้อยหนึ่งค่าน้ำมันพอดี
เฮ้ย ร้อยเดียวนี่ไง มันติดพ่อจะแตกอีหยังเหรอโบ้
ก็ช่างมันดิพี่ ก็ผมเซ็งแล้วผมไม่อยากขับ
เอ้า โอ้ย
ผู้ชายคนนี้ยังเป็นคนดีของเธอถึงผิดไปบ้างยามเพลอแต่ใจรักเธอนั้นยังคงที่ รักอาจมีมารแต่ไม่มีวันพรากใจดวงนี้ทุกอย่างต้องไปได้ดีขอเพียงแฟน
ไม่ได้ซ้ำเติมซะหน่อย ปากมันเป็นอย่างนี้ให้ทำไงวะ
เข้าใจ